ตีเลยเนี่ยตีพร้อมกันเลยตีไปเลย ติดก็ติดดิไม่ติดก็ช่างแม่ง
อะไรมันดีกว่ากันวะระหว่างไม้เบสกับไม้พูอะ
ผมว่ามันไม่ต่างกันนะถ้าตีตะกี้ก็ทีเดียวตายเหมือนกันหมดเลย
เออ เนาะ
ตามไม้อะใช่ตี
แต่เอ้ยเปอร์เซ็นต์การตีมันเท่ากันหมดเลยใช่ไหม
เหมือนกันหมดเลยผลตีนะตั้งแต่ก็ช่างแม่งติดก็ดวงของเราแต่ ก็ช่างแม่งรอเหี้ยอะไร แตกว่ะ ตีใหม่ก่อน
ตีไปสี่ห้ารอบแล้ว เบื่อแล้วอะ
ตีใหม่อะเนี่ยไม่ติดก็ช่างแม่ง เดี๋ยวเราแบบเฮ้ยใครบีบแกว เฮ้ยเพื่อนเรานี่ว่ะ
มันจะเอา
เพื่อนเราคนสองคนสามคน เพื่อนเรามีเยอะจังวะ
เฮ้ย
ไปหาเคลียร์ดีกว่าไปหาเคลียร์เขาดีกว่า
เฮ้ยนี่ไง
ฮัลโหลเพื่อน ไอ้เหี้ยรถ
เอาว่าบอกเพื่อนนี่
ไปเคลียร์เขาไป
เอา
อุตส่าห์เมื่อกี้ตีไม่ติดเหรอ
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างนอกเยอะอะเออไม่ติดไม่ติด
อุตส่าห์รถมาบูชาไอ้เหี้ยมันต้องติดให้กูดิวะ
ไม่รู้ว่า
สัตว์ตีแม่งนั่น
อ๋อเพื่อนอยู่เยอะเยอะเลยนะไปบุกเลย
นี่ไงเดี๋ยวนอนเตียงก่อน เหี้ยครั้งสุดท้าย เฮ้ยเพื่อนเยอะจังวะ ขอ ไม่เหี้ยเหี้ย นี่ไงตี